แหมเออ
เดี๋ยวเขาไปตัด
เอาเอาเอา
เจ็ด เอฟ นะ เจ็ด เอฟ ICE นะครับจะมาดูเราไปอันใน ICE ถูกไหม ถูกใช่ไหม หนึ่งอะไร ขึ้นสถานีรถไฟที่ Frankfurt สถานี Frankfurt นะครับ เดินมานิดเดียวเอ่อเราไป เอ่อแปดโมงห้าเจ็ดนะครับ ICE หนึ่งหกห้าหก นี่บรรยากาศโดยรอบ มาขึ้น ICE หนึ่งหกห้าหก นะครับ ขึ้นที่ เฟิร์นเจ็ดเพราะฉะนั้นน่าจะเป็น track กันแหละนะนี่คือเราก็ต้องไปโซนนี้ แล้วก็เราลงไปข้างล่าง เสียงงไหม หายงงยัง ไป อะไรอ่ะ ดูดิ ดูคืออะไร ขนมปัง ขนมปัง หิว อันนี้ แต่เที่ยงเที่ยงแล้วนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถึงโรงแรมเลย อันนี้ต่อ ต่อรถไฟที่โคโลน นะต่อรถไฟที่โคโลน ไป Düren นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรไม่ไม่รู้จริงๆ อาอาเชนปะอาเชนไปทางอาเชนแต่ว่าเราจะลงก่อนนะครับ เราจะที่ Düren เราต้องขึ้นขบวนนี้ เราต้องขึ้นขบวนนี้ นู่น อ๋อ มาแล้วนะครับเส้นเต็มตัวคนพูดเยอะเลย เหมือนเดิมเราต้องหา เอ บี กำลังขึ้นรถไฟ ไอ ซี นะครับ ไปที่โคโลน บรรยากาศรถไฟก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อ๋อเป็นห้องพิเศษ
Einen angenehmen Tag, die uns hier verlassen und den anderen noch eine angenehme Fahrt.
เตอร์ ทำไมแต่เราถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเราใส่แมสอะ เราดูประหลาดไปเลยนะ แต่ว่าปะ
อืม
เขาก็มองว่าเราสามคนเป็นอะไรนะ
อืม
แต่ว่าปะ
ถ่ายไหม
ว้าว
มาถ่ายไหมเนี่ย
อืม แม่เอ็ดมอมแล้วลูก
อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเดาก็น่าจะน่าจะเป็นแม่น้ำไรน์ แม่น้ำอันนี้เป็นโรงแรม ที่เราพักนะ ได้อยู่ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่กว้างๆนี่คือถนน ด้านหลังนะครับ ที่เดินไป ไอ้จัตุรัส ที่ขายของของเมือง นี่เป็นโรงแรม ตามนี้เลย แล้วก็ข้างล่างก็จะมีบาร์ grill Good morning. This is a pancake maker ใช่ไหม จะทำเป็นเหรอ อ่า How you make it? ปลากำลังเบ่งออกมาเลย ดรครับ How are you?
อีแม่เป็นไงบ้างอีแม่
เย็นดีวันนี้
เย็นเย็นกว่าเมื่อวาน แต่ไม่เย็นอย่างที่เราคิด คิดว่าจะเย็นกว่านี้
อืม
แล้ว
วิลลี่
อะไรดลใจให้เดินมาโซนนี้
ลูกชายพามากินกาแฟ
อ๋อ หาร้านกาแฟ
ใช่
กำลังเดินข้ามถนนนะครับ ยังอยู่แถว Düren อยู่ในห้างครับ
มาแล้วพอดี
อันนี้ห้างนี่ภาษาอันนี้ครับต้องถามผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาเยอรมันเขาเรียกอ่านว่าอะไรนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
บ้าบอจริงๆเลย
เชี่ยวชาญมาก
รู้เลยบ้างสิ
ไม่รู้ทุกอย่าง
เออแมวแมวเฮ้ยหมา Dog. It's a dog. It has the name also มีด้วย name, yeah, name of the dog. It's like a family. นี่คือ สภาพเมือง Düren
Eine Anzeige bekommen.
เป็นตลาด แต่ก็ไม่รู้ว่าตลาดเรียกว่าอะไร อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมนะ เดินประมาณไม่ถึงสิบนาที นี่มาเดินตลาดครับ เป็นไงบ้าง
เริ่มหมดแรง
หมดแรง วันนี้
นี่ไงร้าน
วันนี้เดินค่อนข้างเยอะ อะไรนี่ไงคือ
ร้านที่บอกว่าเสื้อสีชมพูไว้เมื่อวาน
เนี่ยเหรอ อันนี้เป็นเมือง เป็นย่านธุรกิจของเมืองอะไรนะเตอร์
ดูเลน
Düren ไออ่านที่เหมือนคนนี่ดิเยอรมันดิ นี่ห้างอะไร
ฮะ
แคลเรียคูช็อป คาคูชคูฟช็อปคูฟคูช็อปใช่ไหมเรียกถูกป่าวะ
อ๋อ ดูเราดูแน่นอนว่ามีห้องน้ำ
เอาไหมเตอร์
อ่ะ
ชุดชั้นใน
ไม่เอา
เอาทำไม
จะใส่ไปทำไมล่ะ
ใช่เรากำลังมาเดินหาร้านกาแฟนะครับ ซึ่งตอนนี้โคตรเมื่อยเลย
ไม่เหมือนกัน
เออโอ้โห And I order uh, cafe latte. Uh, cafe latte coffee.
Kaffee.
Yeah.
Okay.
Here.
Kaffee sitzen hier.
Yeah.
Eine Kaffee.
Uh, hot.
Zwei oder ein?
Huh?
Ein Kaffee?
Latte.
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 Eine.
Eine, eine.
Okay.
Okay. อัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อ่ะเขามาลงมุมนี้พี่ลองพี่ลองหมูเฮาเข้ามาลงหน่อยโอเค เราอยู่ที่ Düren มาเดินเล่นที่ Düren ใจกลางจัตุรัสข้างหน้าเขามีงานอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะเรากลับมาแล้วหันไปดูหันไปดู วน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 เป็นแผงวนเป็นแผง นี่เห็นข้างหลังไหมข้างหลังเขาจะมีกิจกรรมอะไรอยู่ ไป เดี๋ยวมานะ Oh wow. There are so many people here. Wow. มันคือคืออะไรยังไม่รู้เลยเดี๋ยวถามเขา กำลังงงว่ามันมันเป็นงานแหละสักงานหนึ่งแต่กำลังถามเขา
อืมอร่อย ชอบชอบชอบ
เป็นไงมั่งรสชาติ
อร่อยอร่อยอร่อย
ต้องกินผักด้วยนะลูก
แล้ว แล้วรสอยู่เป็นไง
เออ
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้เขาเป็น appetizer
อุ้ยอร่อยจริง
เข้าไว้เอาไว้ให้เคี้ยวเล่น
หอมลูกอ่ะน้อง
เอออันนี้ไม่ใช่
น้องน้องน้องลองชิมของมามี
อร่อยเหรอ
อร่อย อร่อย หอม
เนื้ออร่อยอยู่
ไงบ้าง เราเช็คเช็คบิลอยู่นะครับอันนี้เป็นร้านที่เรานั่ง ไม่มีใครมาเช็คบิลเราเลย เราอยากจะกลับแล้ว
Have a nice evening.
โอเค See you later ไปแล้วเพลงขึ้นแล้วเร็วรีบเดิน อะไรนะ โอ้ there's so many people here.
ทำไมอ่ะ เรือตกใจเลย ดูอุ่นดีว่ะ ถ่ายเสร็จแล้วเนาะ ขณะนี้เป็นเวลามืดตื้อ อ๋อ